ดูว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษด้วยครับเพชรรุ่งพอเตะขวานี่บวกขวาเลยเอาละครับซ้ายถ้าเดินช้าก็จะโดนซ้ายแบบนี้นะครับ และซ้ายของสิงห์พยัคฆ์นะออกหนักออกแรงนะครับแล้วก็แม่นด้วยต้องเปิดเกมให้เร็วนะครับแต่ยืนคุยกับสิงห์พยัคฆ์นี่ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเรียกว่าจอมฝีมือจัดจ้าน
พยายามจะสอกกลับด้วยนะครับเพชรรุ่ง สิงห์พยัคฆ์ก็ตั้งป้อมรอที่จะหัวซ้ายเน้นๆนะครับถ้าเดินเดินเข้าจังหวะแข้งนี่ระเบิดเถิดเทิงนะครับ บังได้ครับเตะขาเอาหมัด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 ขวางไว้ผลักออก เวลาโดนหมัดแล้วทำท่ายกกาดสูงเหมือนกันนะครับ เดินเร็วครับมีหมัดแล้วก็แข้งซ้ายจากสิงห์พยัคฆ์เพชรรุ่งตัดเวทีครับตัดเวทีดักแทงเข้าไปครับวงในวงในตียัดเข่าเข้าไปไม่พยายามจะงัดศอกวงในวงในคีบแล้วคีบแล้วเด้งโอ้โหแม่จังหวะวงในนี่น่ากลัวเลยครับเอาขวางขวางโดนเข่าก็ทำท่าทำท่าจะยืนงงไปเหมือนกันนะครับสิงห์พยัคฆ์
อ่า มานะ อือหือ สิงห์พยัคฆ์ซ้ายซ้ายตั้งป้อม มาแต่ว่าเพชรรุ่ง เสียเสียจังหวะเสียจังหวะเฉยๆครับไม่มีอะไรครับอ้าว
สิงห์พยัคฆ์แม่มีศอกเหมือนกันนะครับโอ้แต่ว่าเพชรรุ่งเอาเลยครับทั้งศอกทั้งหมัดก็มาแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่
โอ้โหสู้กันได้สุดมันเลยครับต่างฝ่ายต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับอ้าววงในครับ ตั้งแขน ตีไม่ได้แยกครับ สิงห์พยัคฆ์ก็มีสถีบมาครับอ่าถ้าอ้าวแข้งขวามายัดเข่าได้ครับวงในคีบไว้คีบไว้ล็อกไว้ตั้งกำแพงครับ ดูเดือดจริงๆครับสมราคาคู่เอกของเราครับ
อ่าฮะไอ้ครับว่าฮะตอนนี้ อือหือไหนไหน อ่า นี่ อาจารย์ธีรวุฒิบอกมากลางเวทีโอ้ยนี่ครับ มาอ้าว อ่าตอนนี้เป็นเจ้าสิงห์พยัคฆ์ครับ สิงห์พยัคฆ์กันโอ้โหดูครับอือหือเพชรลุงนี่ มานี่ครับผัดกันลุกผัดกันรับแล้วก็ไหนไหนนี่ขวาไปครับเพชรลุง
อ่ะพอเดินแล้วน่ากลัวเลยครับเพชรรุ่งสกเอกวินครับอ้าวหมัดหมัดหมัดอ้าวหมัดหมัดหมัดโอ้โห จังหวะโดนหมัดแล้ววูบวาบวูบวาเหมือนกันนะครับสิงห์พยัคฆ์ แม่ยกสุดท้ายจะเป็นฝันร้ายของสิงห์พยัคฆ์อีกรอบหรือเปล่าอ่าแต่ถ้าไม่เดินนี่แม่ซ้ายของสิงห์พยัคฆ์เอาเอาหมัดหมัดแข้งขวายัดเข้าไปครับ โอ้คู่นี้บีบบีบหัวใจบีบหัวใจอีกแล้วครับอ้าววงในตีไปยัดคืนมาครับสอดแขนตั้งไว้ตั้งไว้อ่ากดแขนไว้ก่อนครับสิงห์พยัคฆ์
โอ้โหนี่ครับเวลาเหลือเยอะซะด้วย อ้าวขยับขยับเดินครับเพชรลุงครับจิ้มหมัดนำไปก่อนครับอือหือแล้วก็ โอ้โหดู มา มาหมัดนี้วืดไปครับโดนคืนมาด้วยแข้งซ้ายอ้าวมาแฟนๆบอกอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับ อ้าวเพชรลุงเพชรลุงแบบขยับขยับขยับอ่าออกได้ไหมออกได้ไหมอ่าขวาติดบังเอ้าออกออกออกขวา เอาไหนไหนอ่าตีกันไม่ได้โอ้โหเล้าใจเลยครับ นี่ครับมาที่ มุมแดงครับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับวันนี้นี่ผู้ชนะของเรานะครับคู่เอกไฟแดงสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับมาพร้อมกับเสี่ยประมวลสุทธิผู้สนับสนุนหลักเลย